สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับน้องเดธของเราเนาะ ซึ่งถือว่าอีเวนต์นี้นะครับเจ็บหนักมากนะครับคือ ตอนแรกมีเพชรอยู่ 29,000นะครับก็สุ่มไปเนาะ คลิปที่แล้วนะครับก็ไม่ปิดนะและทีนี้ผมก็เลยมาเก็บเพชรเพิ่มนะครับจากการเติม พาร์ทบ้างนะครับจากแพ็คต่างๆบ้างเนาะก็ได้มาอีกประมาณ 6,000 นะครับก็สุ่มไปเมื่อตอนกลางวันนะก็ไม่ได้อะไรมาเลยนะครับ คือมันขาดเงาอยู่3ชิ้นนะเพื่อนนะ ขาดเงาอยู่3ชิ้นตอนแรกขาด5นะครับจากคลิปที่แล้วเนาะขาด5แล้วทีนี้ผมก็ มาเปิดของฟรีได้นะครับเมื่อเช้านะ ได้ S มาเลยนะครับ1ใบนะครับแล้วก็เลยเหลือ3เหลือเงา3นะครับ ผมก็เลย2จิต2ใจว่ากูจะเติมแพ็คไหนดีวะ ก็เลยเลือกเป็นแพ็คนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูว่าเติมจริงนะไม่ได้โกหกนะ เลือกเป็นแพ็คนี้นะเพื่อนแพ็ค 1,100 นะครับ เชื่อไหมว่าผมเปิดแพ็คแรกอ่ะผมได้ S มาเลยนะครับซึ่งแม่งก็แบบ เฮ้ย คือไม่รวม S ที่เขาการันตีมานั้นเพื่อนนะคือเนี่ยไอแพ็ค เพิ่ม rate เนี่ยมันได้ S มาเลยนะครับแล้วผมก็ได้ S มาเกินด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ ได้ S มาเกินอันนึงนะ ไหนล่ะ ผมได้ S มาเกินอันนึงอ่ะ ไหนวะในนี้ทำไมมันไม่มีอ่ะ เนี่ยในนี้แหละนะผมได้ S มาเกินอันนึงนะครับแล้วก็ แพ็คที่เขาแถมมาผมยังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำนะเนี่ย2อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็เติมตำนานให้ด้วยนะเพื่อนนะ คือ เว้นนี้นะหมดไปประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับกับเพชรอีก 35,000 เนาะ ก็ถือว่าเจ็บหนักเลยทีเดียวนะครับ ผมเห็นFC ช่องผมอ่ะ ก็เขามาคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าหมดไปประมาณ 100,000 นะแล้วไม่ปิดด้วยคือแบบ ฮะ คือผมดูแบบ น้อยไปเลยอ่ะเพื่อนอี 30,000 ผมเนี่ยดูน้อยไปเลยแล้วบางคนก็ 40,000 50,000 ยังไม่ปิดก็มีนะครับ ก็ขอให้ปิดกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าอีเวนต์มันยังเหลืออีกนานเนาะก็เหลืออีกหลายวันนะครับก็พยายามทำ quest ให้ครบแล้วก็ เก็บ เพชรนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าไม่ปิดจริงๆค่อยเติมนะครับจริงๆไม่แนะนำให้เติมเนาะถ้าเป็นสายฟรีอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไม่ค่อยเติมกันนะครับแต่ผม ด้วยความที่ทำช่องด้วยนะเพื่อนนะก็เลยแบบ เติมเพื่อมาเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็มารีวิวให้ สำหรับคนที่ ไม่ได้ทำอีเวนต์นะครับดูว่าเลหลังควรจัดไหมตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆให้ได้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูความสามารถกันเต็มๆเลยแล้วกันเนาะซึ่งผมก็เพิ่งเล่นไปประมาณเกม2เกมนะยังไม่ได้แบบว่า รู้ถึง หลักการเล่นหรือวิธีการเล่นของมันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู ความสามารถกันเลยนะครับความสามารถแรกนะเพื่อนๆนะ โอกาส เดี๋ยวตรงนี้ผมยังไม่ได้อัพ30นะผมอัพแค่29นะ คือเดี๋ยวผมรอรีหลังนะครับค่อยเติมคอร์สนะคือเว้นนี้จะเติมคอร์สไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตังหมดนะเพื่อนนะแล้วมันมาตอน ปลายเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวคอร์สน่าจะเติม เลหลังแหละนะครับเผื่อว่า อาจจะมี คอร์สใหม่เข้ามานะครับเนาะอาจจะมีคอร์สที่มันน่าสนใจนะครับผมว่าคอร์สเนี้ยมันยังเฉยๆอยู่นะครับ คือเห็นเขาบอกว่าคอร์ส ล็อกไม่ให้เคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับเหมือนเอามา สลายโล่เท่านั้นเองนะจริงๆเรา ใส่เนื้อเทศไปมันก็น่าจะกันได้นะ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ความสามารถนะครับความสามารถแรกเนาะก็ 50% นะครับชาร์จโล่ซูเปอร์นะครับ2ขั้น แล้วก็ไม่แสดงผลบวกเพิ่ม 10% นะครับ ต่อมานะครับเมื่อทอยเต๋าโอกาส 85% เลือกทอยหน้าหลังนะครับ แล้วก็ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับ 60% ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงนะครับก็คือตีนหมาตีนหมีนั่นแหละนะเหมือนขี้มูลเลยนะครับ ความสามารถที่2นะครับเมื่อเริ่ม turn โอกาส 55% นะครับสร้าง landmark แล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับเหมือนขี้มูลอีกนะครับเหมือนขี้มูลเลยนะ แล้วก็ 50% นะครับป้องกันการขโมย marble เนาะมีป้องกันการขโมย marble มาให้นะครับเมื่อทอยเต๋าโอกาส 80% นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ สร้างเปลวไฟนะครับเปลวไฟในที่นี้มันจะอารมณ์ เหมือนอย่างที่ผมบอกไปเนาะมันจะเหมือน ผีเสื้อสมุทรนะครับแต่ความสามารถพื้นที่มันจะเหมือนยอมลานะเป็นการขโมย marble เหมือนยอมรานะครับเหมือนลาวาเลยนะแต่เวลาเรา ทอยเต๋าไปนะครับอย่างเช่นทอยไป12นี้เนาะมันก็จะ ไปจนสุดระยะเลยนะครับนะ แล้วก็จะลบสิ่งติดตั้งด้วยนะครับแล้วก็ลบพื้นที่อย่างของไนกี้นะครับของเกต้าพวกนี้มันก็จะลบสิ่งติดตั้งด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็13ช่องนะครับเหมือนผีเสื้อสมุทรเลยนะ การขโมยเงินนะครับ ก็จะเป็นการขโมยเงินเหมือนยอมลาแหละนะครับ ขโมย ต้องให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ อยู่บนพื้นที่เปลวไฟของเราด้วยนะครับนะถึงจะขโมยได้นะครับ แต่ถ้าติดตีนหมีนะครับนะ เราก็สามารถขโมยได้เมื่อเราไปตกแลนด์มาร์คของตัวเองหรือว่าพื้นที่ของตัวเองนะครับ แต่การขโมยแบบเปลวไฟเนี่ยนะครับ ศัตรูต้องยืนอยู่บริเวณพื้นที่เปลวไฟด้วยนะครับ มันก็จะขโมย marble น่าจะคิดพื้นที่ที่แพงที่สุดนะเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ มีอีกไหมเอ่ย ไม่มีแล้วนะครับ นำสิ่งติดตั้งออกนะครับ ประมาณนี้ ก็ ตอนแรกนะครับว่าจะไม่เติมแล้วนะ คิดว่าน่าจะปิดเนาะเพราะว่ามันเหลืออีกแค่3เงานะครับ คือผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยชอบอีเวนต์นี้เลย ถ้าในอนาคตนะครับ ถ้ามาอีเวนต์แบบนี้อีกผมไม่น่าจะทำอีเวนต์แหละเพื่อนๆคือมันเวอร์อะคือแพ็คเพิ่ม rate ก็จริงนะ แต่ว่า แม่งมันไม่ออกเลยเว้ยนะครับ มันออกยากมากนะครับ เอาแพ็ค200แล้วก็ได้แพ็คแถมยังจะดีกว่านะ ผมชอบแบบนั้นมากกว่า ถ้าเป็นแบบนี้มาอีกในอนาคตผมข้ามแล้วก็รอไปทำเลหลังดีกว่าเนาะ ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการสุ่มแพ็คแบบนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ ผมก็จะ เอาไปลงลีกนะครับ เอาไปลงลีกให้ดูแล้วกันเนาะ จริงๆเซตผมอะ ผมไม่มีแปนเนเทศนะครับ ผมก็เลยใส่เป็นตัวนี้มานะครับ ใส่เป็น หมวกป้องกัน debuff นะครับ แล้วก็ แปนตัวนี้นะครับ เอา แปนคูณเมืองนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายนะ เป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนนะ ปิดมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ใช้สักทีนะครับ แล้วก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นเนาะ อีกอันนึงนะครับ ใช้เป็นโล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมไม่รู้ว่าเขา ใช้เซตไหนกันนะ ก็มาลองดูนะครับว่า เดทเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างเนาะในลีกเนาะ ผมก็ เนี่ย2เกมแรกที่ผมเล่นนะ ผมเล่นตัว EVO ไปยังไม่ได้เติมตำนานนะครับ แพ้นะ ด้วยความที่เล่นไม่เป็นด้วยแหละนะครับ มาเกมนี้ก็ มาเล่นในเวอร์ชันตำนานกันนะครับ ซึ่ง มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสามารถมันต่างกันมากเลยนะเพื่อนๆ ตัว EVO กับตัวตำนานเนี่ยนะครับ มันต่างกันแบบเยอะมาก เพราะว่า ตัว EVO เนี่ย โล่มันชาร์จน้อยมากนะ 40% นะ แต่ถ้าเป็น ตัวตำนานเนี่ยเราจะได้โล่แบบ 50% เลยนะ คือมันต่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นการเติมตำนานเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า skill มันติดดีกว่านั่นเองนะเพื่อนนะ ส่วนคอร์สนี่ผมว่ายังไม่ได้จำเป็นนะ คือตัวมันไม่ต้องพึ่งคอร์สมันก็เก่งนะครับ ตัวเดธเนี่ยไม่ต้องพึ่งคอร์สมันก็เก่งนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองมาเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ จริงๆผมไม่มีตัวขี้มูลนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเนาะ เอาเป็นว่ามาเล่นไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าใครมีเทคนิคหรือว่าวิธีการเล่นนะครับ ที่ทำให้ชนะอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับนะหรือว่าพี่มันควรทำอย่างนี้อย่างนั้นนะก็คอมเมนต์บอกเบิร์ดคุงได้เนาะเพื่อมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ โอเคนะครับ ก็ มาดูกันไนกี้เขาโดนแล้วนะครับ ผมก็จะเบิ้ล12ไปนะ12กลับหลังไปนะครับ โอเคนะ แบบนี้นะ คือเริ่ม turn มันไม่ติดนะเพื่อนๆมาตรงนี้แล้วกันเนาะ ขโมยมาเบิ้ลนะครับ Double ไปอีกแล้วกันเนาะ เบิ้ล12ไปนะครับ พื้นที่ไม่ติดว่ะ ทำไงดีอ่ะเบิ้ล12กลับหลังไป ยังไงเอ่ย เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย คือมันสามารถใช้ skill ขโมย marble ได้2รูปแบบนะครับ ตัวนี้2รูปแบบยังไง ก็คือรูปแบบแรกนะครับ เป็นการขโมย marble แบบตีนหมีเนาะ ก็คือติด debuff ก่อนนะครับ ถึงจะขโมยแบบขี้มุนนะครับ แบบที่2คือการขโมย marble แบบยอมลานะครับ คือการ ตกพื้นที่นะครับ ถึงจะขโมย marble แล้วก็ต้องให้ศัตรูยืนบริเวณพื้นที่เราด้วยนะครับ คือมันเวอร์เกินอ่ะเพื่อนนะครับ skill มันเวอร์มากนะ ก็ มันเก่งจริงนะครับ เก่งจริงนะผมยอมเลยนะ คือ ตัวเดธเนี่ยนะครับ ถ้าเจอพวกสายวิกนะครับ ถ้าเราไม่พกกันวิกมาก็มีเปอร์เซ็นต์แพ้สูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกันวิกนะครับนะ ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ แบมบิน่าตัวอย่างฮิลด้าอย่างนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ ในการลงลีกเนาะ เพราะว่าด้วยความที่เวลาผมเอาฮิลด้าไปเล่นนะครับ ผมเจอตัวเนี้ย ถ้าไม่พกกันวิกนี่คือเสร็จเลยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะจริงๆก็ไม่ใช่ trick หรอกใครๆก็รู้กันนะครับว่า meta ปัจจุบันเนี้ยควรพกกันวิกนะครับเพราะมันมีตัวที่แบบ the best อยู่นะเพื่อนมีตัวที่ the best อย่างแบมบิน่าอยู่นะ คือเขาทะลุกันวิกไงเพื่อนๆต่อให้มี กันวิกเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลัวนะครับแบมบิน่าเนี่ย มันอยู่ที่ดวงด้วยนะ โอเคครับเกมนี้เราก็มาเจอเทพีไนกี้เหมือนเดิมเนาะเขาบอกว่าไนกี้จะ comeback นะถ้ามาเจอเดทนะครับใน meta นี้เนาะก็มาดูกันว่าจะ comeback จริงหรือเปล่า ผมว่าถ้าเจอเดททอยคน2เนี่ย ก็มีคิดเหมือนกันนะเพื่อน แล้วทำไมเคลื่อนย้ายเริ่ม turn ผมไม่ติดวะ มันไม่ติดจริงๆนะ โอ้โห ทำไงดีวะ เคลื่อนย้ายเริ่ม turn ไม่ติดอ่ะเพื่อน เดี๋ยวเราขโมย marble เขาก่อนเนาะ ผมทำไงดี10กลับไปแล้วกันเนาะ หรือว่า7ดีเอา7ดีกว่า เดี๋ยวนะ เอา7กลับไปดีกว่า ได้ไหมเชี่ยไม่ได้ว่ะ โอ้โหแล้วพื้นที่มันแพงเหรอ สวยเลยนะแบบเนี้ย อ้าวแบบนี้ก็โดนผมสิครับ แบบนี้ก็โดนผมสิครับ เจอเลย เจอเลยแบบนี้เจอเลย เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เนี่ยนะครับต้องพกกันวิกนานเพื่อนนะคือไนกี้กลับมาเนี่ย เขาสามารถวิกเราได้นะถ้าเขาขังคุกเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าตัวเดทเนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องนะครับไม่ต้องพึ่งคอร์สเลยเห็นปะคือเราสามารถ ฆ่าเขาได้โดยที่ไม่ต้องคอร์สเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คอร์สเนี่ยอย่าเพิ่งเติมก็ได้นะครับนะแต่ถ้าใครแบบมีงบถึงหรือว่า มีงบเยอะนะครับก็สามารถเติมได้เหมือนกันมันก็จะทำให้ตัวของเรายกระดับความเก่งขึ้นอีกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารละกันเนาะเพื่อนเนาะมาแจ้งข่าวสารว่าผมปิดแล้วนะเพื่อนๆนะครับก็ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ปิดนะครับ ก็เหลือเงินก้อนสุดท้ายนะครับในเดือนนี้ด้วยนะครับและอีกอย่างคือแบบ จะลาออกจากงานด้วยนะครับก็จะไปทำงานใหม่นะอุตส่าห์ว่าจะเก็บเงินไว้ถ้าเอาไว้รอใช้รอตอนเงินเดือนออกนะ ก็บีบมือไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่าเราเสียเพชรไปค่อนข้างเยอะนะครับถ้าไม่ใช้เงินเติมเนี่ยมันก็จะเพชรที่เราสุ่มไปอ่ะเพื่อนมันจะเปล่าประโยชน์นะ30,000 กว่าเพชรเนี่ยเก็บมาไม่รู้กี่เดือนนะ มันน่าเสียดายอ่ะ ก็เลยแบบเติมดีกว่านะครับนะเติมไปมันก็ ดีกว่าเสียเพชรทิ้งอ่ะเพื่อนๆนะครับผมก็เลยตัดสินใจในการเติมนี่แหละนะก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะ เอาละนะครับก็ มาพูดคุยพอหอมปากหอมคอเนาะแล้วเพื่อนๆล่ะครับปิดกันเท่าไหร่ปิดกันหรือยังนะครับคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้เลยละกันเนาะว่า ปิดกันไปแล้วเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่า ใช้งบประมาณอะไรบ้างในการปิดนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับคลิปที่แล้วคือคนดูเยอะมากสำหรับผม ถือว่าคนดูเยอะมากๆนะครับช่องผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับเนาะคนดูพันกว่าเนี่ยผมก็ถือว่า ดีใจและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็ แสดงความคิดเห็นกันนะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับถ้าชอบก็ฝาก กดติดตามไว้หน่อยละกันนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับ